ข่าวพักค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 27 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขวสนะอะไรยังไงพาเลซปิดประตูหากว่านิวคาสเซิลยื่นซื้อเกฮีถูกลงนะ ผีมีลุ้นหน่อยค่อยยังชั่ว เมื่อทางด้านของทางฝั่งคริสตัลพาเลซเองนั้นจะไม่ยอมพูดคุยกับทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันอีกครั้งในช่วงเดือนมกราคมหากว่าข้อเสนอสำหรับมาร์คเกฮีต่ำกว่าที่คุยกันเอาไว้ในช่วงซัมเมอร์ในครั้งนี้โดยฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานข่าวเลยนะว่านิวคาสเซิลนั้นมีโอกาสที่จะกลับมาทาบทามมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษกันอีกครั้งช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมแต่ว่าไม่น่าจะไปถึงตัวเลขเดิมที่เป็นข้อเสนอที่ยื่นให้กับทางด้านของฝั่งคริสตัลพาเลซตามการรายงานเองก็ระบุเลยนะว่าการเจรจาระหว่างนิวคาสเซิลกับคริสตัลพาเลซเรื่องของค่าตัวเกฮีล้มเหลวไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากที่เดอะแม็กพายเปิดตัวด้วยข้อเสนอจำนวน 40 ล้านปอนด์ต่ำกว่าที่ดีอีเกิลนะฮะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณ 70 ล้านปอนด์แม้ว่าสุดท้ายแล้วข้อเสนอครั้งที่ 4 ของนิวคาสเซิลไปถึงตัวเลขดังกล่าวในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนตลาดจะปิดตัวลงแต่ว่าทางด้านของคริสตัลพาเลซเองนั้นขยับขึ้นเป็น 75 ล้านปอนด์โดยอ้างเหตุผลว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปแล้วทำให้การเจรจายุติลงตรงนั้น โดยคาดการณ์กันว่านิวคาสเซิลจะกลับมาทาบทามเกฮีกันอีกครั้งด้วยข้อเสนอที่ไปไม่ถึงตัวเลข 70 ล้านปอนด์อีกแล้วนั่นทำให้คริสตัลพาเลซต้องตัดสินใจว่าจะรับฟังข้อเสนอในครั้งนี้หรือไม่ซึ่งแฟนฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ระบุเลยนะว่าการเจรจาระหว่างสองสโมสรไม่น่าจะเกิดขึ้นหากว่าสถานการณ์เป็นเช่นนั้นในครั้งนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรแมนยูจะเสียบเดี่ยวนี้ไหมเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้ OM พร้อมที่จะอ้าแขนรับแรชฟอร์ดนะ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะทีมทอล์กรายงานข่าวเลยนะว่าโอลิมปิกมาร์เซย์สโมสรดังของฝรั่งเศสเองนั้นพร้อมที่จะอ้าแขนต้อนรับมาคัสแรชฟอร์ดตัวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมโดยชีวิตของตาชาวอังกฤษในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดกลายเป็นเรื่องเครื่องหมายคำถามจากผลงานอันน่าผิดหวังในช่วงที่ผ่านมาทำให้บรรดาทั้งทางด้านของสื่อต่างประเทศรวมไปถึงผู้กูรูทั้งหลายก็พร้อมใจการวิจารณ์ในแง่ลบอย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ โดยด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะฮะทำให้เจ้าตัวนั้นหลุดจากทีมชาติอังกฤษชุดยูโร 2024 และก็ไม่มีชื่อหนล่าสุดที่จะเล่นกับยูฟ่าเนชั่นลีกทำให้มีข่าวลือนะว่าเจ้าตัวนั้นอาจจะพิจารณาเรื่องของสโมสรหากว่าสโมสรใหม่เพื่อจะฟื้นฟูความมั่นใจกลับมากันอีกครั้งจากการรายงานของทีมทอล์กระบุเลยนะว่ามักเซภายใต้การคุมทีมของเดโรเบโต เดอะแชบี้นั้นพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อจะขอคว้าตัวแรชฟอร์ดร่วมทีมโดยมีทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกและก็ทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงที่สนใจในครั้งนี้อยู่เช่นเดียวกันซึ่งมักเซเองก็คว้าเมสันกรีนวูช แนวรุกของแมนยูมาร่วมทีมเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็ไม่ผิดหวังเมื่อตนเตะคนนี้ทำไปมากถึง 6 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากทั้งหมด 8 เกมแรกของลีกเอิงฝรั่งเศสในช่วงซีซั่นนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้ก็น่าเสียดายจริงๆนะฮะแต่ก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปแม้ว่าจะเสียทางด้านของเมสันกรีนวูดไปแล้วก็ตามที เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแอนโทนีจะพักไปกี่นัดนะแมนยูอัปเดตอาการเดี้ยงของเดอะหมุนจะเลิกหมุนกี่โมงโดยงานนี้แมนยูออกโรงแจ้งอาการบาดเจ็บของแอนโทนีแล้วหลังปีกทีมชาติบราซิลล้มหมอนนอนเสือนะฮะเพิ่มอีกรายจากเกมยูโรปาลีกนัดออกไปเสมอกับเฟเนบาเซ่ 1-1 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยงานนี้แอนโทนีปีกจัมบ้ามีผลงานที่เลวร้ายตั้งแต่ย้ายมาจากด้านของอาแจ็คและก็ทำให้ช่วงซีซั่นนี้เขาคนนี้ตกเป็นตัวสำรองอย่างถาวรสำหรับเกมต่อกรกับเฟเนบาเซ่แอนโทนีเองนั้นได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังนาทีที่ 73 แทนที่มาคาร์แรดฟอร์ดแต่ถึงนาทีที่ 89 ดาวเตะจอมลีลารายนี้ได้รับอาการบาดเจ็บจนเล่นต่อไม่ไหวและก็ทำให้ต้องออกจากสนามโดยมีอามัดดิยันโรนะฮะลงไปรับช่วงแทน และที่สำคัญทั้งที่ไม่น่าจะโดนปะทะหนักในครั้งนี้แต่แอนโทนีก็ถูกหามลงเปในการลงสนามหลังมีปัญหาที่ขาซ้ายโดยหลังจบเกมก็มีภาพเปิดเผยให้เห็นแล้วว่าเขาต้องสวมรองเท้าบูชป้องกันจนเหมือนว่าจะต้องล้างสนามไปนานขนาดไหนในครั้งนี้กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมผีแดงก็ชี้แจงออกมาแล้วว่าแอนโทนีมีอาการข้อเท้าแพลงนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ระบุนะว่าเขาจะต้องล้างสนามนานแค่ไหนยกเว้นจะหมดสิทธิ์ลงเล่นในเกมบุกไปเยือนเวสต์แฮมในช่วงวันอาทิตย์นี้ซึ่งงานนี้เขาก็แมนยูก็ระบุสั้นๆต่อไปซึ่งกระนั้นก็ตามทีปกติแล้วคาดการณ์ว่านักเตะที่มีปัญหาข้อเท้าแพลงจะต้องใช้เวลาเยียวยาตั้งแต่2 ถึง 6 สัปดาห์ในครั้งนี้นั่นครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโจเซ่ มูรินโญ่โดนแบนกี่นัดกันนะเมื่อแฟนๆกาลาตาซารายแฉหลักฐานมัดความผิดเพิ่มเติมโดยแฟนบอลทีมกาลาตาซารายสุดแสบนะฮะชี้ว่าโชเซ่ มูรินโญ่กุนซือของเฟเนบาเซ่ทีมคู่แค้นสมควรได้รับโทษแบนยาวหลังทำผิดกฎของยูฟ่าในเกมยูโรปาลีกแมตช์ที่เปิดบ้านเสมอกับแมนยูไป 1-1 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยมูรินโญ่ซึ่งเป็นอดีตนายใหญ่ผีแดงคุมทีมลูกหนังเติร์กเฝ้าบ้านไล่ตามตีเสมอทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ด้วยสกอร์ 1-1 โดยเขาได้โวยวายว่าทีมน่าจะได้ลูกโทษในครึ่งหลังจังหวะที่ไบอาซายีซามูเอลโอโดนฟาวในครั้งนี้และก็ถูกผู้ตัดสินวิ่งมาแจกใบแดงไล่ขึ้นไปดูเกมบนอัฒจันทร์ในครั้งนี้กระนั้นก็ตามทีนะฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดทีวีชี้ให้เห็นว่ามูรินโญ่เนี่ยเรียกทีมงานมาให้ตามขึ้นไปเพื่อสั่งการเรื่องของแท็กติกต่างๆที่โดนตะเพิดไปให้นั่งบนอัฒจันทร์ในครั้งนี้แล้วและก็ส่งผลให้กองเชียร์รายหนึ่งของ กาลาตาซารายโพสต์ลงสื่อโซเชียลมีเดียว่ากุนซือชาวโปรตุเกสคนนี้สมควรได้รับโทษแบนเพิ่มเติมจากการทำผิดกฎของเกมยูฟ่าในครั้งนี้โดยโชเซ่ มูรินโญ่ขึ้นไปนั่งบนอัฒจันทร์หลังได้ใบแดงในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะและเขาก็ถูก เห็นนะว่าแจกแจงเรื่องของแท็กติกบนนั้นบทลงโทษสถานหนักรออยู่โชเซ่ มูรินโญ่อยู่สำหรับสถานการณ์นี้ซึ่งเป็นความผิดตามกฎของยูฟ่าในครั้งนี้ทางนี้ยูฟ่าเองก็ระบุข้อดังกล่าวเอาไว้ในเว็บไซต์บอกว่าผู้จัดการทีมหรือโค้ชหรือเจ้าหน้าที่ของทีมซึ่งถูกไล่ออกหรือว่าโดนโทษแบนจะต้องไม่อยู่ในสนามหรือมานั่งของทีมรวมถึงซุ้มเก้าอี้เสริมสำหรับทางด้านของเจ้าที่ทีมที่ไม่ได้มีชื่อหรือว่ามีชื่อในทีมติดชีตมาด้วยหรือติดต่อโดยตรงกับนักเตะหรือสตาฟเทคนิคในระหว่างเกมหากเขากำลังติดตามเกมอยู่บนอัฒจันทร์ในขณะนี้เว้นแต่ว่าหากว่าเจ้าหน้าที่นั้นถูกไล่ออกคือแพทย์ของทีมเขาสามารถนั่งอยู่ในซุ้มนั่งสำรองของทีมได้หรือติดตามเกมจนจบเกมการแข่งขันได้โดยปราศจากอคติใดๆต่อทางด้านของฝั่งเจ้าหน้าที่ด้านวินัยหลังจากที่เกมจบลงไปในขณะนี้ซึ่งนอกจากนี้แล้วผู้จัดการทีมหรือว่าโค้ชหรือว่าทางด้านของเจ้าที่ทีมทุกคนซึ่งถูกแบนต้องไม่เข้าไปในห้องแต่งตัวหรือว่าอุโมงค์ก่อนและก็ในระหว่างเกมด้วยยิ่งไปกว่านั้นหลังเกมจบลงไปเฮียมูได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อแซะถึงผู้ตัดสินแบบไม่มีเม้มบอกว่าเก่งที่สุดในโลกที่ตาหนึ่งมองสิ่งที่เกิดขึ้นในเขตโทษและอีกตาหนึ่งก็มองที่ริมสนามจนไล่เขาออกได้ในขณะนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าแซะกันไปแซะกันมาสุดท้ายนะผมจะไม่เหลือใครให้แซะนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูบินตรงจากอิสตันบูลมาที่ลอนดอนใช้สนามทีมลีกวันฝึกซ้อมก่อนที่จะดวลกับเวสต์แฮมในช่วงเย็นวันนี้โดยหลังจากที่ทางด้านของผ่านศึกหนักมานะฮะเสมอกับทางด้านของเฟเนบาเซ่ 1-1 ในศึกยูโรปาลีกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแมนยูของเอริกเทนฮากก็มีคิวบุกไปเยือนเวสต์แฮมต่อทันทีอย่างไรก็ตามก่อนที่จะฟาดแข่งกันในช่วงค่ำคืนวันนี้มีแฟนบอลตาดีสังเกตเห็นว่าแมนยูเองนั้นใช้สนามของทีมลีกวันฝึกซ้อมในขณะนี้โดยสาเหตุที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้ฝึกซ้อมที่แคริงตันตามที่ปกตินั่นก็เป็นเพราะว่าเอริกเทนฮากและก็ทางสโมสรเลือกที่จะให้ทีมบินตรงจากอิสตันบูลมาที่ลอนดอนเลยไม่ต้องกลับไปที่แมนเชสเตอร์และก็ใช้สนามของเบรตันโอเรียนส์ทีมจากลีกวันในการฝึกซ้อมเราพักค้างคืนในวันพฤหัสบดีจากนั้นจึงเดินทางไปที่ลอนดอนทันทีเพื่อจะฝึกซ้อมในวันเสาร์เอริกเทนฮากก็ได้กล่าวอย่างไรก็ตามก็มีแฟนบอลจำนวนไม่น้อยที่ไม่เข้าใจการฝึกซ้อมที่สนามดังกล่าวสำหรับเกมในช่วงสัปดาห์นี้บางก็ว่านี่อาจจะเป็นนโยบายการลดต้นทุนของสโมสรหลังมีข่าวขอให้กานาโชกับทางด้านของเมนูนะฮะติดเครื่องบินไปที่งานบรงดอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ดันโดนปฏิเสธหน้าแหกมาในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ